เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม gg-gamer นะครับ กับเกม Kena Bridge of Spirit Part ที่ เจ็ด นะครับผม โอเคครับ part ที่แล้วครับ เราโดนขโมยล็อตไปทั้งหมดเลยครับ สามสิบสี่สิบ กว่าตัวครับคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องตามไปทวงคืนมาสำหรับ part นี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็น part จบนะคุณผู้ชม ผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไปกันเลย โอ้โห ทะลุมาไหนกันแล้วเนี่ย Mountain Shrine ครับ หุบเขาศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เป็นหุบเขาที่เราตามหามาทั้งเนื้อเรื่องนะครับคุณผู้ชม วิญญาณเต็มไปเลย ไป ไปดูกันว่าตรงนั้นมันมีอะไร โอ้โห วิญญาณใครต่อใครไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลย ลงไปเลย โอ้โห เหมือนจะเป็นลานประลองว่ะคุณผู้ชม นั่นไงโอ้ย สวิกตั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม เฮ้ย มันปลุกอะไรมาเนี่ย โอ้ เป็นตัวล็อตในร่างอสูรกายครับคุณผู้ชม ร่างชั่วร้าย อุ้ย ยิงเข้า ยิงเข้า นี่ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยนี่ล่ะ โอ้โห มันเอาเรื่อง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห นี่ไง นี่ไง เออ มาดิ นี่ล่ะ เออ เรียบร้อยไหม เอ้า ทะลุมาไหนแล้วเนี่ย โอ้โห มา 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 เหมือนเราอยู่ในความฝันเลยว่ะคุณผู้ชม นี่ล่ะ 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 อือบินจัง บินจัง บินจัง บินจังเออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป นี่ล่ะ จบหรือยัง โอเค ไป ข้ามไปอีกมิติหนึ่ง ไปเลย โอ้โห เจอแต่ตัวเจ๋งๆ เจอแต่ตัวเจ๋งๆ อุ้ย ไอ้นก ไอ้นก ไอ้นกมันหลบ นี่ล่ะ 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 เออ เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห ทำให้รู้เลยว่าไม่มีล็อตนี้มันทำลำบากมาก นี่ล่ะ โอ้โห พวกกันเองมันก็อัดครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะ มาเด้ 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 ชาร์จรอเลย ชาร์จรอเลย เอาระเบิดไปกิน เออ มาเด้ เดี๋ยว หลบ ระเบิดไปดิ เออ โอ้ย ระเบิดไปดิ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ระเบิดไป ระเบิดไปดิ เออ อุ้ย มา นี่ล่ะ นี่ไงล่ะ โอเค ต้นอะไรครับเนี่ยวิ มีพวกล็อตว่ะคุณผู้ชม ช่วย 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 โอเค ได้ล็อตกลับคืนมาครับ สี่ห้าตัว ก็ยังดี ไป ลุยกันเลย โอเค นี่ไง อุ้ย ยิง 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 มันทำอะไร มันทำอะไร เอ้ย โอ้โห กันก่อนเลย อือ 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 เอาระเบิดไปกิน อุ้ย โดนอีกแล้ว โอ้โห อือ เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว กัน โอเค เล็งเลย อุ้ย ไม่โดน เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องยิงสีม่วงมันใช่ไหม ได้เลย ได้เลย อุ้ย ได้เลย ได้เลย มาเลย ตรงมือน่ะ ตรงมือน่ะ เอาไปทำไม เออ เอาดิ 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 โอ้โห ว้ามาอีกมิติอีกแล้ว โอ้โห เหมือนเอ่อด่านสุดท้ายของเกม Devil May Cry เลยว่ะคุณผู้ชมแบบเนี้ย เดี๋ยวนะโอเค ไป โอเคครับยังได้ล็อตมายังยังแบบว่า ต่อสู้ได้แบบว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ โอเคโหนไป อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ไปไงต่อทีเนี้ย โอ้โหป่าหินอีกแล้ว ไม่โดนอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่โดนทำไงอ่ะ ปาเลยโดนไหม โอ้โหไม่โดน ปาอีก เวลาแบบนี้ เรากลับไปทางเก่าได้ไหมอะ โอ้กลับไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ไป ไป อ๋อโอเคผมพอจะเข้าใจแล้วครับ เราแดชไปแล้วก็ เอ่อปาระเบิดไปครับแล้วเราก็ยิงดอกไม้ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ดอกนี้ ผมว่าน่าจะใช่นะ โอเคไปลอง ปาเลยนั่นไงจริงด้วย เลย โอ้โห โอเค ไป ไป เออพุ่งไปเลย พุ่งไปเลย โอ้โห ลองลอยบนอากาศเออ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยคิดไม่ถึงจริงๆครับ โอเคอุ้ยได้ล็อตได้ล็อตกลับมา ได้ล็อตกลับมาโอเค แจ๋วไปเลย โอเค ยิง ไปลุยกันเลย มา มาเด้ มาเด้ได้ล็อตกลับมาแล้วเว้ยอุ้ยโอ้ย ได้ล็อตกลับมาแล้วเว้ย ได้ล็อตกลับมาแล้วเว้ยอุ้ย โอ้ยังมีลูกสมุน นี่ล่ะ เดี๋ยว โอ้ย อะไรล่ะอุ้ย อุ้ยมีอุกกาบาตด้วย โอ้โหย โอ้โห ไม่หมูนี่ไม่หมูนี่ อะไรเรา ไม่โดนหรอก เดี๋ยวนะ อุ้ยโอ้โหเก่งว่ะเก่งว่ะ นี่ล่ะ โอ้โห เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยแดชเอ้ยเอ้ย ยิง ยิง ยิงมาเลยเอาล้อไปกินเออมา มาเออเฮ้ย โอ้ โห เดี๋ยวนะ เบ้าตาโอ้ไม่เข้า ยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าทำไง เอ้ย เดี๋ยวนะบุกกระบาดแล้วใช่ไหมโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยิงหน้าอกได้ไหมอะ โอ้โห หรือมันเก่งว่ะ อะไรเราโดด มา มาเลยมาดิเออ มาดิ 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 อือ โอ้โหตีไม่พ้นเลยเอ้ยไม่ใช่สิตีไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โหจุดอ่อนมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไง ยิงเข้าไปโอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ยอยู่นู้นเห็นแล้วคุณผู้ชม เห็นช่องมันแล้ว โดดก่อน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  โดดก่อน อุ้ย อุ้ย โดดหนี โอ้โหไม่พ้นโอ้โหโดนอีก แดดเลยไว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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย หนีโอ้โหไม่พ้นตายตายแบบนี้ตายเลยโอ้ย เพิ่มเลยก่อน โอ้โห เมื่อกี้ตรงนี้เหลืองๆคุณผู้ชม เราต้องจัดการมันตรงนั้นครับ เห็นนะเนี่ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย อี อี นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ไง นี่ไงไปเลย เออ นี่ไงยุ่งดีนักยุ่งดีนัก ยุ่งดีนัก โอเคเหลืออีกข้าง โอ้โห กัน โดดไม่พ้นแน่ โอเค มาเข้ามาสิเข้ามา ออกมาออกมา ลบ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 อุ้ย โอ้ย โอ้โหเอาเรื่องมันเอาเรื่อง ไปเลย เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ โอ้โห ไปเพิ่มเลือดก่อนเลยให้ไวให้ไว เดี๋ยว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  โอ้โหมันเอาเรื่อง นี่ไง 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 มันเอาอีกแล้ว กัน ออกมา เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ไปเลยเออ โอ้โหหลังแอนเลยว่ะคุณผู้ชมแลกกันแลกกัน ตายยัง ตายยัง ตายเลยใช่ไหม ตายเถอะ โอ้โหเก่งเหลือเกินครับ เออ โอ้ได้รับกลับคืนมาแล้วครับ มา ไปดูซิ มีอะไรต้องคุยไหม เฮ้ยถอดหน้ากากแล้วว่ะ
Our ancestors trusted in the power of the mountain shrine.
บรรพบุรุษของ เรา เชื่อมั่นในพลังแห่งหุบเขานี้มาก
Its waters nurtured our village,
น้ำของธรรมชาติของหมู่บ้านเรา
gave us life,
ให้ชีวิตแก่เรา
strengthened our connection to the spirit realm.
ความ แข็งแกร่งของเราเชื่อมต่อกับสถานที่ Spirit Realm
I could not understand why it would betray us.
ฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันถึงได้หักหลังเรา
Our home
บ้านของเรา
was crumbling,
กำลังพังทลาย
and the people looked to me for answers.
และผู้คน กำลังมองฉันพร้อมกับการแก้ปัญหาในครั้งนี้
I
ฉัน
failed them
ทำมันพัง
and could only watch as life drained from the village.
และ ทำได้แค่ ยืนดูชีวิต ความตายจากหมู่บ้าน
So we should do nothing?
เราไม่ควรทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
You should take action.
The creature is connected to the balance of the land.
ท่านควรจะ ทำอะไรบ้าง ธรรมชาติ คือการเชื่อมต่อให้สมดุลของดิน
Its presence, the famine.
แดนนี้ มันคือความมีอยู่ความอดอยาก
They are part of a natural cycle.
พวกมันคือส่วนหนึ่งของวัฏจักรของธรรมชาติ
The land needs time to heal.
ดินแดน นี้ ต้องการเวลาเยียวยา
We must cross the mountains.
เราจะต้อง ไปที่ภูเขา
It's time to look for a new home.
มันถึงเวลาที่จะต้องหาบ้านใหม่แล้ว
Your faith in the old ways has blinded you.
ความเชื่อในทางเก่าๆ ของคุณ มันทำให้คุณตาบอด
Lead our people,
จงนำผู้คนของเรา
and they will follow you.
และพวกเขาจะตามเจ้าไป
Zajuro,
ซาจูโร่
you have the power to stop this.
ท่านมีพลังที่หยุดพวกนี้ได้ใช่ไหม
We should drive it out.
เราจะต้องออกไป
Down the staff, Toshi.
วางคาถาลงโทชิ
I will end this suffering.
ข้าจะจบการทรมานครั้งนี้ให้ อุ้ยมันทำร้ายอาจารย์ตัวเองว่ะคุณผู้ชมไอโทชิเนี่ย
Why are you punishing us?
ทำไมเจ้าถึงทารุณกับพวกเรา เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเนี่ยตัวนี้ที่ผมบอกเมื่อ part ที่แล้วครับ
Why?
ทำไม
What did we do?
เราจะต้องทำเรื่องพวกนี้
Answer me.
ตอบข้ามา
How many people must die?
คนตั้งเยอะแยะที่ต้องตาย
Why?
ทำไม
Tell me!
บอกข้าสิ เฮ้ยไอตัวนั้นนี่ใช่ไหมไอเวลาที่เราจะ ต้องปลูกต้นไม้อ่ะ
Don't turn your back on me!
อย่าหันหลังให้ฉัน
Listen to me!
ฟังฉัน เฮ้ย เราไปแทงเขาอะ โอ้โห ปลาอย่างแม่นครับ โอ้ย นี่คือที่มาของแรงระเบิดใช่ไหม
We devoted ourselves to you.
เราซื่อสัตย์กับเจ้ามาตลอด โอ้โห
We don't need you.
เราไม่ต้องการเจ้าแล้ว เหมือนกับว่าตัวเนี้ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชม คือคือเทพเจ้าเลยอ่ะ
This is it.
นี่มัน โอ้โหมันแทงมันแทงซ้ำอ่ะ เนี่ยครับสาเหตุของแรงระเบิดทุกอย่างครับที่ทำให้
Zajuro once told me
ผู้คนเสียชีวิตซาจูโร่บอกฉัน ว่าฉันจะเปลี่ยนความ
change was an essential part of life.
สำคัญของส่วนหนึ่งในชีวิต
He understood the Lord God's purpose.
เขา เข้าใจจุดประสงค์ของลอร์ดก็อด
Fear
ความกลัว
drove my actions,
ทำให้ฉันต้องสู้
and I destroyed
ฉันทำลาย
something beautiful.
บางอย่างที่สวยงาม
If I had just listened to Zajuro,
ถ้าฉันฟังซาจูโร่สักหน่อย
how many could have been saved?
ผู้คนมากมายก็คงรอดชีวิต
I'm sorry, Toshi.
ฉันขอโทษนะโทชิ
We're not meant to suffer such pain.
เราไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่สามารถที่จะเจ็บปวดหรือทรมานได้
Grief is natural,
ความโศกเศร้า
but it can imprison us,
มันเป็นเรื่อง ธรรมชาติแต่มันก็สามารถที่จองจำเรา ได้
change who we are.
เพื่อเปลี่ยนให้เราเป็นใครบางคน
Your torment has lasted long enough.
นายทนทุกข์มามากพอแล้วพอกันที
Nothing will change what happened here.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ได้
You must forgive yourself so the land can heal.
คุณลืมการเป็นตัวตนของคุณเอง หมู่บ้านนี้ต้องการเยียวยาโอ้โหท่านอาจารย์กลับมาว่ะ
Come, Toshi. Our time here is over.
ขอต้อนรับ โทชิ ถึงเวลาของเราแล้วแสดงว่าตัวล็อตนะครับคุณผู้ชมถูกกระจายออกมาหลังจากโดนที่โทชิทำลายครับ เจ้าล็อตก็คือเทพเจ้า ชิ้นส่วนของเทพเจ้าพระเจ้าเสือครับไอตัวเมื่อกี้แหละผมก็ไม่รู้จะเรียกมันตัวอะไรดีครับนี่
Goodbye, Kena. There is only one spirit left for you to help.
Goodbye Kena โอเคครับเราจะต้องไปที่แท่นศิลาตรงนี้ใช่ไหมนั่งสมาธิเลย
Goodbye, little friend.
ลาก่อนไอ้เพื่อนตัวน้อยต้องไปคืนร่างนะครับไอ้ตัวที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นตัวส่วนหัวครับ โอ้ยผมไม่ชอบฉาก ผมไม่ชอบฉากแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม มันเศร้าครับ ดูดิ ก็ต้องไปครับ ไปเร็วรวมร่างกัน นี่ไง เป็นเสือเว้ยคุณผู้ชม เสือมีเขาอะขอบใจ Kena Bridge of Spirits ครับผมเรียบร้อยครับคุณผู้ชม จบไปแล้วครับ โอ้โห เนื้อเรื่องเข้มข้นเหมือนกันนะ ถึงแม้จะเป็นเกมสั้นๆก็เถอะครับ โอเคเท่ากับว่านี่เราอยู่กับชิ้นส่วนของเทพเจ้ามาตลอดเลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ ว่าจะเป็นเกมอะไร โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ gg-gamer นะครับผม โอเคครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเกมหน้าครับ See you soon every day.